เออ
แม่นบ่ผู้ดีจ้าครับนี่
มี FC คอมเมนต์เข้ามาถูกแซวมาว่าอันโอ้ยว่าอยากได้น้องหมวยไปเป็นลูกสะใภ้ฝั่งไทยเด้อ
ไม่ โอ้แม่นบ่แม่นเออเตี้ยพูน
อ๋อแบบว่าเว้าตามมัน
น้องเตี้ยพูน
FC เพิ่นแซวมาเนาะ
โดอ่านคอมเมนต์อยู่
เอ้ยมวย
เออฮู้ดี
สบายดี
สบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมเนาะอยู่บ้านน้องปลาเปิดภาพมาก็เจอสองสาวบลูเบอรี่คือเก่าคือเดิมน่ะ <laughs> โดยมื้อนี้ก็พ่อๆกับน้องเตี้ยน้องมวยเพิ่น ก็ พอดีเพิ่นอาน่ะมากับบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยเปิดคลิปถามเพิ่นก่อนหน่อยหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะจะได้อีละ อ๋อมาหาผู้บ่าวอ่ะบ่แม่น <laughs> เอออ่ะแซวเล่นแซวเล่นเนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดภาพคุยกับน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะคราวหนึ่งเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเลยเนาะโดยอ่ะเปิดภาพขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องนะนั่งโอ้นั่งร่มกันก่อน มาสาโทรศัพท์บ่
โอ้ย
โดย
โอ้ทุกมื้อนี้ก็
บ่ได้เห็นน้องอมยิ้มแต่โดนนี่เนาะ
น้องอมยิ้ม เอ้ยเนาะไปเว้าให้ผู้บ่าวแล้วได้ยินได้ อมยิ้มอมย่ำเนาะ
ผู้บ่าว
แนวนั้นแหละบ่มีเนาะ
มีผู้บ่าวน่ะบ่
บ่มี
แม่นเฮ้ยสะบัวใช้ได้ป้ายสี
แม่นบ่
อ้าวคือเห็นนั่น
มื้อนั้นคือเห็นซ้อนท้ายอยู่
ผู้บ่าวกายทางมาห้องใช่เนาะ
ว้าวบ้า
อ้าวอันนั้นวิธีแซวเด้หยอกผู้ว่าเออมี
ผู้บ่าวเขาเนาะอันนั้นเนาะ เซลลินซื่อๆอันน่ะก็
คือได้ยินน้องปลาว่าอิหยังสมุก
อีกได้ เนี่ย
น้องเตี้ยนเต้นโอ้ย เขาลิ้นกุ้ม
ฮอนกุ้มบ่
บ่ได้เคยเต้นเนาะ
ข้อยสายปาร์ตี้ติบ่เออ
ตั้งจนเท่านั้นตัวจิฮัก
เด้อ
อืม
น้องปลามันนะ
โอ้ยเบิ่งขี้เพิ่น
เออ
ทักสักเที่ยวจู
อันดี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 ค่ะอันดี
นะ
อืม
ยอมรับมาดีๆ
อ่า
บ่ บ่ได้เคยเต้น
บ่ได้เต้นนำกันว่าซะ
ไปขายเครื่อง
อืม
ว่าแต่ขายเครื่องอยู่เรื่อยเนาะเพิ่น
น้องหมวยขายเครื่องบ่
เออ
ขายเครื่องคือเอติ๊กเอติ๊กไปเต้นเขาก็ขายเครื่อง
เต้นบ่สิเปิดให้เต้นนี่ ฮะ ตู้ไว้ใส่น้องเตี้ยนี่
อืม บอกเอาไมค์มาเด้อว่าสิฮ้องเพลงให้ฟัง
มีบ่ไมค์น่ะ
บ่มี
สิฮ้องเพลงให้ฟัง
สิร้องเพลงให้ฟังฟังอยู่บ่
ไม่หายไปเด้เนาะ
โยให้อยากพังและเสียงสาวมุก
บ่ย้านบ่งัวเจ้าตาย
น่ะ <laughs> เจ้าก็ว่าก็ว่าข้อยเจ้าว่า
บ่
บ่แล้วรุ่นว่างัวตาย
บ่ได้เสียงสาวมุกเราดีได้ข้อยเห็นแล้ว
เยอะ
เออหาเออบ่
อะไรบ่สาวบัวสาวบัวห้อง
เออชาบู
งัวตาย
เจ้ายังงูตายวะ
ก็หยอกว่าหยอกน้องสมบูรณ์เนาะ
เสียงชาวบ่ เออ
ป่านนั้นว่าสาวบัว
งัวแตกนี่ใกล้ ว่าแต่งัวตาย
บ่ค่อยผูกแกมันหลุดอยู่บ่
อืม
ลุยกินข้าวก็ข้าวบ่ได้แล้วเนาะข้าวสิออกเลย
บ่
เหนื่อย
หลุดลาตัวไปตาย เปิดโพได้เนาะเปิดโพได้โอ้ยอาแซวเล่นเด้อพี่น้องเด้อ
มีไม้อยู่บ่สตูน้อยเจ้า
โน่
บ่มี
บ่มี
อืม
เลย
เพิ่นบ่ได้แถมมาให้
อืม
แถมมาให้ก็คือสิพังเลยเนาะ มีแต่นักเต้นนะ ญาติกันเด้
เยอะ
อืม
อย่าห้ามกายห้ามกายห้ามกาย
ดังคักอยู่ได้นี่เนาะตู้น้อยเพิ่นนี่กะ
อืม
โอ้
น้อยน้อยแน่นวะคือน้องเตี้ยนี่แหละ
น่ะ
อืม
มาหาน้องเตี้ยอีกแล้ว
เป็นจั่งใดน้องมวย อาการแม่
ยังเจ็บอยู่แต่ว่าโดยเจ็บบ่แรงคือแต่เก่า
ยังเจ็บอยู่ อืม คือว่าเจ้าสิไปไทยอีกบ่ ใกล้วันที่หนึ่งใกล้สิไปไทยอีกบ่
ยังบ่รู้
ต้อง ชัดเจนก่อนเนาะเราฟังเพิ่นมาก่อนได้ไปได้จังหวะได้ไป
อืม อืม
เพราะว่า
จะมาเพิ่นให้ไปได้จะไปบ่
ไป
ยังบ่ได้ถามพ่อกับแม่
ไปบ่น้องมวย
ถ้าน้องปลาบ่มีหมู่ก็ไปเป็นเพื่อนที่ข้อยไปข้อยบ่มีหมู่ก็เพิ่นไปเป็นเพื่อนแล้วก็ไปนำเพิ่น
อืม
อื
อืมไปเป็นเพื่อนน้องปลา
ม
โดย
น้องเตี้ยเด้
เสียงหัวได้นะ
น้องเตี้ย
ยันเมารถ
เมารถ
อย่าเมารถ
บ่แม่นกินเหล้ากินเบียร์ก็เมา
เลย
อืม
แต่เก่าเคยเมา
บัดเมาแล้วคืออยากตาย
แต่เก่าเคยเมาแต่อันน่ะอันนั้นเนาะ
หลาปีไป 2-3 ปีขึ้นหลังจนได้ไปเข้าโรงหมอ
ป๊
เคยไป
อืม
า
บ่น้องเตี้ยนะ
เคยอะ
อืมไปยังอีหล่ะนะ
อุ้ยข้อยก็ลืมนะ
อืม
ไปแต่โดน
หลายอย่าง
อ
อื
ื
ม
ม
โดนจนว่าลืม
ทางแม่นี่
เมาแล้วก็คืออยากนอนอยู่เฮือนนะเนาะ
โดย
ไว้นอนอยู่เฮือนนะโอ้ยดีแล้วเลย
ทางแม่นี่อาการไข้ขึ้นแล้วแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
อืมก็เพิ่นกินคาร่ำนำบ่
โดยคาลัม
อืมไข้แน่แล้วว่าซั่นเนาะ บ่ได้เจ็บคือเก่าเนาะ
โดย
อืม แล้วบัดนี้ทางหมอเพิ่นนัดแล้วสิได้ไปอยู่บ่ซะไปอั่นผ่าตรงผ่าตัดนี่ล่ะ
ยังบ่รู้เพราะว่าเงินตอนนี้ยังบ่เข้า
อ
เงินืบัญชีหมดแล้ว
ม ยังบ่มีเงินเนาะ
โดย
อืมก็
เงินในบัญชีเบิดแล้ว
นอกจากหาในลาวบ่ได้ไป
อืม
เลย
ในเหล้าไปก็เหล้าหนึ่งยังบ่พอเลยเนาะ
โดย
อืม
<laughs> เอาในเหล้าเนาะโอ้ย ขายข้าวก็เบิดข้าวเลยเนาะ
ไปเล่าไปนะ
อุ๊ย
ไผเสียงไผนะฮะ
น้องปลาบ่น่ะ
เสียงน้องปลา
เสียงน้องปลาเพิ่น
มาแบบหลอกหลอนนะมาพี่เดี๋ยวก็น้องปลา
ออกมาพี่
เอา
พี่ว่าสบายดีเด้
<laughs> รีบรออยู่
อน้องปลาเด้อ
เด้ออีหล่าเอามานั่งพี่ไปยังลูก
เอาเพ
เนาะ
มานั่งนำกันพี่
เออมาพี่มาพี่มาพี่เออทางน้องปลา
เออ น้องปลาเบิดข้าวก็ขายเหล้าไปนำ
ไปได้ซื้อเหล้า
น้องปลาว่าเจ้าน้องมวยถามน้องเจ้าจะชื่อบ่จิ โอ้ย
ว่าเพิ่นไป
โอ้ขายเหล้าได้ราคาดีได้หายากได้เหล้า
ปีหน้าบ่มี บอนใส่เขาแล้วเนาะ
ใช้เฮือน
ใส่เฮือน
ใช้เฮือน
เฮือนเรายังเชอยู่ฝนตกมาบัดไรวัดหัวเบิดว่ะ
เอา ครัวไว้ละเฮือนจัน
โดย
อืม
มาได้ไหม
อืม
เอาให้ถามก่อนได้หนึ่ง
เฮาอยากเข้ากล้อง
มาแม่มาอยู่เลย
เอาเฮ้ยมาบัดนี้คืองามแท้บาดนี้
เฮ็ดว่างามกับข้าวหน่อยกว่า
อ๋อ ฮักเก
อุ๊ย
ย
แต่งหน้าแต่งตา
มาบาดนี้
เด้อ
แอ
อ่ะสบายดีป้าลุงนี่ล่ะ อืม
สบายดี
หมวยดึงไปดึงมา
ไปเสริมงามมาบ่คืองามแท้บัดนี้
อืม
บ่
บ่ปฏิเสธ
เรือสัตว์
ตกแรงจะห้วยบ่
อืม
อืม
นั่งเรือสัตว์ผู้เดียว
ฮะ
เรือสัตว์ผู้เดียว
เรือสัตว์ผู้เดียว
อืม
โดย
สามสาว
สามสาวนี่เจ้าว่าผู้ใดงามสามหมก
น้องปลา
ซาข่อยนี่
สมวย
แหมคิมิโน
สมุกงามกว่าหมู่
คือเอื้อยหมูแม่นเอื้อยหมูงามกว่าหมู่เนาะ
โตะ ข่อยกำลังสิตอบได้เพราะว่าข่อยงามกว่าหมู่
ชกขึ้นให้จะสมมุติ
เอ้ยเด้อฝากไปถิ่มเด้อ ว่าหยอกเนาะ งามเบิดเนาะกำลังตะอ้อตะแอะเป็นตะพอกตะแพง
อืม เบิดเบิดอันนี้ไผหน้าขาวกว่าหมู่
เอื้อยหมู
บ่เฉพาะเจ้าสามคนไผหน้าขาวกว่าหมู่
นี่ เอื้อยหมวย
ได้ใส่ครีมกันนะบ่นี่ฮะ
บ่
อย่าบ่พาใส่เด้อ
แต่ผู้นี้หักคือสิบ่ก็บ่แน่นะผู้นี้ได้
น้องหมวยเคยใส่ครีมบ่
เคย
ใช้ครีมยังนะ
เคยบ่
ขี้มะนาว
ครีมมะนาว
ครีมบางนาว
โดย
โอ้เดี๋ยวนี้ยังใส่อยู่บ่
บ่ได้ใส่
คันหน้าอ่อนบ่พาวใส่ครีมเด้อคันหน้าบ่เป็นหยังบ่จำเป็นต้องใส่
ตอนยังน้อยบ่ว่าเนาะพากันไปหลักใส่นำผู้ใหญ่เขา
โดย
ว่าจังเบิดไว้บ่
<laughs> น้องปลาได้เคยใส่ไว้ล่ะ
ตอนยังน้อยสิบ่ว่าได้เสากระปุกพากันไปลิ้นมาแล้ว
ไปลิ้นบ่แม่นไปใส่เอา
ทาล่างทาล่าง
ทาละ <laughs> ช้ำแม่สิให้แน่เนาะพังเว้านี่
อันตรายเด้อเนาะ
สิได้เดินทางไปไทยอีกน้องปลาอย่าลืมเกียมหืดเกียมยาเด้ออีหล่าเด้อซื้อยาเตรียมไว้ทุกอย่างห้อยหู
เลย ของแท้
เอาไปนำ
<laughs> ห้อยหูไปแล้วอ้าว
จากของแท้
เฮ็ดหยังอะน่ะ
ใส่สากให้มันแตกเว้ยไปดึงออกมา
มันช็อตเด้อมันช็อตเด้อ
บ่ซอด
เสียบ
บ่ช็อตเช้าเสียบใส่ปลั๊กอยู่
อ้าว
อ๋อระวังเด้อฮะตรัดเข้าหารถ
อืม
อืม
ว่าแต่มันยังเฮ้ยเราคือค้างเราคือบ่
ย้ายให้มันแตกเลยค่ะ
พาไปบ่ได้ทันแน่เนาะ
ปากนำอะ
บ่มีใส่สากสากให้มันแตกหมดเลย
อืม
เลย
โอ้ใส่สากให้เลย
เอายางมัดไว้ก่อน ยางมัดไว้ก่อนเด้อน้องเตี้ยเด้อ
ใส่สากข่อยนี้บอกข่อยพี่
พากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
ยังข่อย
ยังอยู่
อืม
เลย
เดี๋ยวตีว่าบิดเลยได้ใกล้มือครับ
กัดก็อยู่ซื่อ
ปฏิอันนั่นแน่เนาะ
สามสาวพอดีเป็นตาแยงเนาะ
เอื้อเอื้อยบ่ เอื้อยเนาะ
ๆเลย
เอื้อย
เอื้อยเอื้อยนะสาว
ข่อยขอรุดเป็นน้องหมูซะ
ละสาวเด้อสมมุติเด้อภาษาชอบละสาว เอื้อย น้อง ผู้นี้ละสาวผู้นี้
เลย
พอเป็นอยู่น้องหมูละเอง
อืม
FC เพิ่นบอกว่าโอ้ยคันว่าสิเอาลูกเอาผัวก็บ่ฟ้าวเด้อว่าเนาะอายุ20กว่าปีก่อนว่าซั่นเอาไว้เบิ่งมาแยงก่อนว่า
อืม
ยังหนุ่มยังน้อยอยู่เอาไว้แยงก่อนน่ะน้องเตี้ยเด้
ขอยันบ่ฮอดเช้าหานี่
บ่ สิไวแท้บ่
จักปีแล้วน้องมวย
15
15 เอายามบ่ได้กักบืนให้มันฮอดไป
น้องปลา 14 บืน
สาว เจ้าสมุก
จัง
ให้ก็ลอยน้ำมาซื่อเนาะ
บืน
ให้ฮอดสาวซะ
แต่ว่าผู้บ่ปากเพิ่นบ่จัก
อีก 5 ปี แม่นผู้นี้จักนั่นนี่
มี FC คอมเมนต์เข้ามาถูกแซวมาว่าอันโอ้ยว่า อยากได้น้องหมวยไปเป็นลูกสะใภ้ฝั่งไทยเด้อ
มา
โอ้บ่แม่นบ่แม่นเอ้ยเตี้ยพู้น
อ๋อแบบว่าเว้าตามมัน
น้องเตี้ยพู้น
FC เพิ่นแซวมาเนาะ
โดยอ่านคอมเมนต์อยู่
อีหมวย
เออฮู้ดีแก่ใจอันน่ะ
อ่านอยู่บ่
อยากเอาไปเป็นสะใภ้ไทยพู้นน่ะเอ้ยว่าซั่น
โดย
หรือว่าอยากคบผู้บ่าวฝั่งไทยอยู่บ่ซะหึ
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีมาหั้นนะ
ยังบ่รู้
เอา
เออแต่แต่เราก็บ่ได้เว้าตอนนี้เนาะเออแต่เราบ่ได้เว้าตอนนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าดรา
เนาะ หัวใจเนาะ
เรื่องสายตรงสายตา
ม่าเด้อเนาะเพราะว่า ตอนนี้หั้นบ่พาคิดซะตอนนี้เนาะยังหนุ่มยังน้อยอยู่อืม
แม่นป้าไปเด้
ยายกินหน่อยหนึงก่อนเนาะ
น้องป่าน้องมวย น้องอันเตี้ยจะกล้าขี่นำอยู่บ่แบบกับผู้บ่าวแบบนี้
อะไร อะไร
จอยตกรถ ขึ้นนะ
ฮู้จักเลยนะ
จอยตกรถ
ขาทำวะ
นี่ เล็งใส่ผู้สาวนะบ่ไกลนะเฮือนผู้สาว
เนาะอุ้ย
อืม
จะไปทิ่มเขียวอยู่ไสเด้
และอยู่ต้นขามอยู่ต้นขาม
ทางยาก
เจ้าก็
เดี๋ยวยางเขาขาดดิ
บอกเลยว่าถิ่มแขวเนาะ
อ้าแต่ ทางกับทางยากเนาะเพราะยันเอาพวกใหม่ทางนี้เป็นเบรก
เออ
ยางผูกข้างในบ่เห็นมายางอะบ่
อืมมีหยังหาหยังบัดนี้
มายางยาง
หายันแมนอยู่ได้น่ะกายนี่ไปรถ
ขาดปุด
ปอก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 ไป
คือ
ไก่คานี่มาเลยปรึมปรึม
อ่ะ
ขอบใจ
โอ้ยเนาะ
หยับเด้อสอกเขาถึกเด้อ
กำลังเพิ่นแย่งคือเพิ่นว่าแหละเนาะว่า
แมน
3 4ตอนนี้ยังสี่สาวเนาะ น้องเตี้ยเนาะแม่นเอ้ยน้องติ๊กเนาะ
พี่สาว น้องติ๊ก
สี่สาว
หาทางน้องมินตา
น้องติ๊กน้องเตี้ย
เออแล้วก็น้องมินตา น้องมินตาคือสิยังดนอยู่น้องมินตานี่ มีหยังบาดนี่ อืมอืมอ่ะก้มหน้าบาดนี่ เศร้าบ่
บ่
อืม เลิกงานนั่นสิเว้าเรื่องงานให้ฟังเนาะ ตอนนี้หาเอื้อยถามเพิ่นแล้ว
โดย
พลาดไปหน่อยหนึ่ง
อืม
เพิ่งจะรับคนไปเพิ่นว่าโอ
อืม
โดย้
ยว่าเสียใจเด้ว่ะ
ถ้าว่าเพิ่นเอาจักคนน่ะสาวหมก
อันว่าคือ
เอาสองเลยบ่
อันข้อยก็ยังบ่ทันรู้เนาะเพราะว่าข้อยก็บ่ได้ถามต่อนะข้อยก็ถามเพิ่นว่าอันตอนนี้หั้นยังรับคนงานอยู่บ่ทางร้าน
อืม
เพิ่นว่าโอ๊ยเพิ่งจะรับไปหว่างอาทิตย์ที่แล้วนี้เพิ่นว่า โอ้ยว่ะ
อดเลย
อดเลย
อืม
เลยน้องหมวย
ก็เลยบอกว่าอัน
ไปเก็บปากกระเพไปปกกระทะเอาไว้
บ่น้องหมวยบ่อยากไป อืม
เก็บเอากาแฟ
เก็บมากะพี่
รับทาสได้อยู่บ่
ทาก
ทากว่าสมมุติ
ยันทาก
ทาก
ทากคือปีงเลย
แม่น
น่ะญาติบ่อยากไป
ตัวมันน้อยนะนะพัน
มันเต้นใช่หรอ
อืม
น้อยนะอันตราย
ไม่นอนแต่มันแค้น
ดีเฮานอนอยู่เฮาบ่ระวังมันรีบเข้าแขวยังได้ใช้ได้
มันก็กินคือปิงอยู่บ่ มันก็กินคือปิงนี่บ่
อืม เป็นไม้จิ้มแขวเสียบ่น้องปลา
อืมอืม
มันกินอิ่มเพื่อมันจังตัวใหญ่อะลุยอยู่เลย
อืม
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 แล้วสิถามให้อีกร้านหนึ่งอีกแต่ว่าร้านนี้หั้นจะขายเครื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องวัสดุเรือน
อืม
เดี๋ยวสิลองถามเพิ่นอีกก่อน
น้องปลาบ่อยากไปนำบ่
อันนี้ก็ <laughs>
อืม
บ่มีอันปั๊มน้ำมันเนาะปั๊มน้ำมันเพิ่นแต่เก่าก็
เพิ่นบ่รับเพิ่นบ่ไปนี่นะ
บ่ อืม
<laughs> มื้อนั้นเพิ่นบ่รับอันสองสาวบลูเบอร์รี่เพิ่นบ่ไปคันปั๊มน้ำมันนั่น
อืมยันใส่พิษ
อืม
ย้านใช้
แม่นใส่พี่บ่อีล่ะ
<laughs> ย้านใช้ชีวิตเปลี่ยนกลับดงเห็นบ่ฮู้เมื่อเนาะ
เพิ่นก็บอกแล้วเนาะ
บอกอยู่ย้านแบบว่าช่วงเราลืมเนาะ
บอกก็ยันลืม อืมยันดง
อือ
เราหลงเด้
เอาเพิ่นก็บ่ฟังเพิ่นเขียนใส่เลยล่ะกระส่วนบ้านเรามันมีแต่กระส่วนกับแอดซังอะ
สมองมันแบบ
เขียนอยู่ข้อยบ่หลงเด้ซะ
สองแนวนี่
อืม
บ่มันหัวมันก็ตัวอันแอดซังก็หัวสีแดงเนาะไปเติมน้ำมัน
บ่ มัน แบบย้านแบบคือเรา
เราบ่มักเนาะ
อืม
หั้นนะบัดถ้าเราแบบเราเติมผิดหั้นนะ
ถ้าคืออยู่ไทยนี่หลายเด้สมมุติไว้
อืม
4-5ชนิดพุ่นเด้
อืม
อยู่ไทยนี่
แม่น ก็มีแต่ฟังไปอีกเนาะเดี๋ยวสิติดต่อเบิ่งอีกร้านนี้คันร้านนี้บ่เอาแล้วต้องแม่นรอฟังสถานการณ์ก่อน มีหยังบาดนี้
อืม
สแกนไม่นาน
สแกนก็บ่ถูกแล้วกูบ่แม่นรุ่น
โอนเงินบ่
อืม <laughs> บ่รองรับบ่
บ่ลำ
บ่รองรับ
<laughs> มื้อนี้เห็นหน้าแดดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครแน่บ่
เมื่อวานนี้ฝนตกบ่ทางบ้านเจ้ากะ
ตก
ตก
ว่าอยู่หนทาง
อืม
นั่นเลยเนาะเข้ามาจนเกือบบ่ได้
ตกสองมือเลยบ่
จับตับแน่
จับตามเลย
เดี๋ยวจักจักอันนี้มันถือสิ
อืมๆๆ
เธอ อ้ายค่ะ
อืม เอา <laughs> อยู่ซื่อมาด่ากันนะบัดนี้
อืม
<laughs> เออก็เบิ่งก็พอดีกำลังแยงเนาะคือเพิ่นว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะ มีแต่เพิ่นแซวหั้นแหละน้องหมวยน้องเตี้ยนี่เป็นสะใภ้ฝั่งไทยบ่ ไปบ่น้องเตี้ย <laughs> ไปบ่ <laughs>
ไปไหม
เนาะ
ไปไหม
เด้อ
จ้ะ
จานวัดนี่
อืม แม่นบ่น้องอันน้องเตี้ยเราคืออันมันเห็นไผก็ขี่มาจอดนะมื้อน่ะ
อืม
บ่แม่นบ่
มู
หมู่บ่
หมู่อ้ายมาลิน
เอ
อ
อคิดืว่ามาหาไผเด้
ม
น้องเตี้ยบ่เนาะ อืม
เพิ่นมาตัดผม
เป็นมาตัดผม
อืมอ้ายบ่ตัดผมให้
ด้วย
อืม
ฮะมันเอาไปตอนไหนวะ
อืมๆฝนตกอัน เรือนบ่ได้รั่วบ่อีหล่ะ
หัว
รั่ว
น่ะ
มันบ่ได้พะบ่แถวผาน่ะ
ภาพหมด
เปียกเบิดเลย
เปียกหมดเลย
อืม อืมมื้อนี้พากันนอนได้อยู่บ่ซะอีหล่ะ
อืม เสร็จเอาข่อยเนาะลงเปียกข่อย
อื
<laughs>
ม
เบิ่งดูโทรศัพท์
เพราะว่าเรือนน้องมวยตามที่คือถ่ายเบิ่งหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะส่วนหลายนั้นหลังใหญ่อยู่หั้นแต่ว่ามันจะทางผาเนาะ ผามันจะบ่อยากดีปานใด
แม่น
คันได้ผาขึ้นหั้นน่ะโอ้คักอยู่
แอมเบิดน่ะเนาะ
แม่น
มันสาดเนาะ
ก็คือว่าได้เนาะทางน้องเพิ่นก็แบบว่า เอาไว้แบบช่วงตกแล้งเนาะอากาศร้อนๆบ่น้องมวย
โดย
อืมอากาศ
เอาไว้แล้วก็บ่อยากเอาปานใดเดะแบบนี้เนาะ
เราก็เปิดแอร์เปิด
อื
<laughs> ไว้เป็นแอร์ธรรมชาติเนาะ
ม
เอธรรมชาติ
แอร์ธรรมชาติ
อืม เพราะว่าหน้านี้หั้นมันยากลำบากแหน่พี่น้องเอ้
ก็เป็นธรรมชาติ
อืม
ยเนาะสำหรับบ้านน้องมวยอันนี้เพราะว่ามันรั่วแล้วก็เวลาฝนสาดฝนหยังมันก็เปียกเบิดเลยเนาะแถวผาน่ะเพราะว่าผาเพิ่นก็ร้างหมดแล้วผาก็
โดย
<laughs>
สังกะสีเห็นดังขาด
ฮะ
สังกะสีเห็นดังขาดหมดเลย
หลังกะสีหลังคา อื
เห็นหมดทรงหยังกะ
ม
ถ้าว่าซื้อผ้าใหม่นี่ประมาณเท่าใดสามกผ้าหนึ่ง
เออมันก็อิงตามกับผาจักสิใช้ผาหยังเลย
รุ่นน้อยรุ่นใหญ่
ฝากระจาดบ่
ใช้ผากระต่ายคือเก่าน่ะบ่
แม่นธรรมดา
คำผากระจาดกะ
เออแต่ว่าผากระจาดนี่ตามที่
อ้อมเบิดนี่ก็สิประมาณอยู่ ประมาณล้านพู้นแหละล้านกว่าพู้นจ้ะ
เดี๋ยวนี้มันขึ้นแล้วเดะเดี๋ยวนี้น่ะ
แต่ก่อนหา50ปลายๆเนาะ
แต่ก่อนนั้นแผ่น55,000กีบเนาะและ
เดี๋ยวนี้แผ่นหนึ่ง80
แม่นบ้านเอื้อยก็ 80
อีกน้อยหนึ่งบ่ฮอดแสน
แผ่น80
เป็นรุ่นใดรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
คันว่ารุ่นนั้นก็พู้นใด80กว่า90พู้นใดสาวบัวเอ้ย
โดย
อืม
บ่ได้แม่นธรรมดาใดเดี๋ยวนี้ก็เนาะ
มันก็มีแบบแผ่นน้อยแผ่นใหญ่เนาะ
โดย ถ้าว่าแอ้มเป็นผ้าอันอิหยังไม้เซราน่ะไม้เซลลาก็คือ
จะใส่
ตับหนึ่งนั่น500
อืม
เออ
คือมันดื้อเนาะ
500หรือ700นี่แหละสาวมุกดาก็จำบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่ตอนเฮ็ดเรือนพู้นเนาะ
สิ
โดนเลย
คันได้ผ้าบ่เฮาคันเราเปลี่ยนผ้าก็คักอยู่เนาะเรือนน้องหมวยเป็นผ้าธรรมดานะ
แม่นเปลี่ยนผ้าแอมก็คัก
แม่น
แม่นจั่งใดเรือนน้องปลาอีหล่ะอันหัวเพิ่นมาเฮ็ดให้ได้บ่
อืม
อืม
มีแต่รอว่าฝนตกมาแล้วก็ซ่อมเบิ่งว่ารั่วจุดใดอีก
ชม
เอ้ารั่วเบิ่งเก่าบ่เนาะก็สิได้ให้เพิ่นแก้คืนคือเก่าหั้นแหล้วเห็นได้ซะ
อืม อืม เรือนน้องเตี้ยรั่วบ่อีหล่ะ
หัวนะ
รั่วบ่เจ้าก็
ตอกผิด
ตอกผิด
โดย
<laughs> ตอกผิดชีวิต
ในวงการ
เรือนใหญ่บ่น้องเตี้ยหัวบ่เรือนใหญ่
เปลี่ยน
เออก็เฮือนนั่นนะ
อืม อ้าวบ่ได้ขึ้นไปซ่อมเลยบ่
ชอบก็มันหูใหญ่โพด
โอ้ แต่ว่าหัวตะหัวก้อนตีลงนำเลยจ้ะ <laughs> ตอกผิดบ่เนาะหัวใหญ่
ตอกด้วยกระปูผิด
ลุเลยเนาะ
อืมอืม
อืม
อ๋ออัน
อือๆ
ซื้ออันซิลิโคนขึ้นไปจิกเนาะ
แม่น
ไก่ไปเถอะต้มต้มต้ม มาๆๆ
ไก่น้องปลา
ไปจับไปจับ
เอาแล้ว
ขึ้นมาขี่ใส่ได้นี่
ตกใจ กำลังเพลิน
ขึ้นมาขี่ใส่เรือนเจ้าได้นี่น้องปลาเอ้ย
อืมปลาต้มปลา
ไล่รถ
ไก่น้องปลาบ่
อืม
มื้อนั้นนั่งนี่ก็ป๊าขี่ใส่โต๊ะนั่งมินกุ้มๆ
เจ้าก็สิเว้าคักเนาะ
เอ้าน้องเตี้ยหัวอยู่หั่นน่ะเนาะน้องเตี้ย
ขี้ ขี้ไก่มันก็หมิ่นหั้นแหล้วเนาะเจ้าก็สร้างเว้าเฮาโก
แล้วก็ฝนตกมาเด้บัดนี้มัน
น้องมวย น้องมวยเธอบ่ถามเพิ่นบัดโตมันบ่ได้หมิ่นบ่สิ
บัดกินโตมาแล้วนี้ดิ้นแลบๆเนาะ
บ่ โอ้ยบ่เดือบ่แล้วนั่นเนาะ
อืม อื
<laughs>
มๆๆ
เออแห้งแหละบัดฝนตกมาใส่บัด
อา
ฮ้วยกินมาบัด
โดย
อืม
ทางน้องเตี้ยก็บ่นั่งเด้ ให้ทางข่อยนั่งโอ้กิน กลุ่มๆเนาะน้องเตี้ย <laughs>
อืม อ่ะมีแต่ว่า เรื่องเวียกเรื่องงานเราก็ฟังเบิ่งอีกเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดย
อา
อดใจรอ
อยู่แถวดงเห็นก็บ่อยากไปว่าซั่นเนาะเพราะว่าย้านได้กลับบ้านไว
อืม มันใกล้มันใกล้โพด
จะรู้บ่น้องหมวยไปเฮ็ดงานอยู่ไสจะได้ออกไว ไปอยู่ไสไผก็บ่ให้กินข้าว
คือว่าจั่งนั้น
เจ้าว่ากินหลายบ่ซะบัว
กินข้าวหลาย
กินข้าวหลาย
แต่ว่าเคยเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อนเด้นี่บ่ธรรมดาเด้นี่
สองบ่อนน่ะเนาะ
เออ กินข้าวหลายแล้วเพิ่นก็เลยให้ออก
โดย
ออกเอง
เอาเอง
กินข้าวหลายโพดว่ะ
เออ
ว่าหยอกนะคือเพิ่นบ่ให้กินเนาะจากที่เพิ่นว่า
แต่ว่าไปว่าปากกลางคืนด้วยหมูยันลัก
จากที่ว่ากินอยู่นำเพิ่นก็กลายเป็นว่ากินของตัวเองเนาะ
อืม อืม
น้องปลาเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่ล่ะ
บ่
บ่เคยจักเทื่อเลยแม่นบ่
น้องปลายังบ่เคยจักเทื่อ
เคยมีแต่เฮ็ดเวียกในเรือนในชานเราเนาะ
น้องปลาอยากลองเบิ่งอยู่บ่
อืม
อืม
ไปมันม่วนได้
อืม
ม่วนก็ยาแล้ว
อาหมู่ไปเบิดเด้เด้บ่อยากไปบ่
<coughs> อืม
เอาน้องเตี้ย
คันหมู่ไปน้องปลาสิบ่เหงาบ่นี่ฮะ
เนาะ
บ่โทรหาแล้วเอา
โทรหา
โทรหาก็หมู่เฮ็ดเวียกนำ
ติดสาย
ใครดอกจะบ่มีฮอดเวลารับอันโทรศัพท์ดอกเนาะ
บ่มีเวลาเนาะ
โดยคำบอกกลางคืน
อืม
แบกปูนเนาะ
อืม
บอกก็คือกับบ่ได้เออดอกเบิ่ง
แบกปูนเนาะเตี้ย
อืมก็ได้
แบกปูนคนบล็อก
ไปบ่เฮ็ดงานชั้นสูง
เออ
บ่
บ่
อืม
มันสูงโพดเนาะย้านตกบ่
ขึ้นต้นมะขาม
งานหยังวะท่า งานหยัง
<laughs> ขึ้นต้นกี่ชี้
มันบ่มีหลายแล้วเดี๋ยวนี้
เออคือสิบ่ค่อยอยากมีแหน่เดี๋ยวนี้
บ่มีบ่เลย
ไผก็หาเนาะ
เนาะ
บ้านน้องปลาน่ะเห็นคนหาอยู่เนาะ
ไปก็หา น่ะ
เห็นคนขึ้นก็จะขึ้นต้นกี่ชี้ต้น
อืม
กับหลาบหลาบขึ้น
น่ะ
โดย
บ่งปี
ก็เจ้าเก่ง เจ้าขึ้นได้บ่ซะ
ยามนี้ข้อยบ่ทันเอาขึ้นยาม
อืม
เพิ่นแต่พละ
เจอบ่งบัดหวยเสียแต่ตาดลงมาได้เนาะ
บ่ง บ่งกาบก็หลาย
โดย
อืมๆๆ
อืมอ่ะซะก็มีแต่ว่า มื้อน้องปลาสิไปฝั่งไทยก็ลุ้นอีกเนาะว่าน้องหมวยเพิ่นสิได้ไปนำบ่
แม่น
ว่าสิได้ไปนำกันคือเก่าบ่คันเป็นไปได้ก็อยากให้ไปนำกันเนาะพอได้มีผู้ปากผู้เว้าเนาะทางน้องปลาเพิ่นก็
โดย
พอบ่เหงาว่ะ
แม่นพอบ่เหงาพอได้มีผู้ปากผู้เว้า
อืม
ไปนำอยู่ดอกถึงที่เพิ่นข้อยบ่มีหมู่เพิ่นก็ไปนำอยู่
อืม
ไปตีพุงให้เรา
<laughs> นั่นน่ะ ไปติด <laughs>
โอ้ตีถุงทางหมู่ผู้เดียวนำกันหมดสอง
<laughs>
เอา
ก็
บ่ไปน้องหมวย
ไปติดทุก
อืม
เกียมบ่
นอนก็นอนนำกันได้บ่
นัดเห็นก็พอแล้วเลย
เกี
นอนนำกัน
โดย
ยมอาวุธ
บ่มื้อนี้นอนอยู่โรงแรมน่ะ
คนละเตียง
เพิ่นละเตียง
อืมคนเตียง
มากับแม่คอยผู้เดียวค่อยค่ะ
อ
พอก่อนืหานอนพื้น
ม โอ้ย ลาบันนอนพื้นดิโอ้ยเนาะ
นี่เคยปะ
<laughs> อ้าวหัวยังไง
อีหยัง
<laughs>
เด้
นี่
อ
อย่ามาเฮา
<laughs> อ้าวซะเนาะก็มีแต่ว่ามาลุ้นมาชมอีกก็มื้อวันที่23คือทางพ่อกรเพิ่นจะเดินทางมาพี่เนาะแล้วก็สิพาทาง
อืม
น้องๆเพิ่นข้ามไปพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
เที่ยวไทยบ่
อ้าว เลยเที่ยวไทยมื้อนี้เรารอของฝากเด้อบัด
<laughs>
เด้อไปซะบัดนี้ก็ทางเอื้อยก็สิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะก็พอดีว่าเห็นทางน้องเพิ่นมาก็เลย
ของฝากอะไรได้หลายอย่างแล้ว
ถามข่าวเพิ่นเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย
เล็กๆน้อย
ไปบัดนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ปิดคลิปเด้อสบายดีป้าลุงในลูกหล่ะ
อ่ะสบายด
สบายด
สำบายดี
น้องหละสีบายดีเด้อ
โอเคสพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอมขอบใจ FC เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เนาะเอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเด้อพบกันในคลิปหน้าสบายดี